นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ความพอเพียงนำความสุขทุกสมัย เราสุขใจเพราะมีธรรมนำวิถี หากฟุ่มเฟือยขลาดเขลาเข้าคลุกคลี ชาติไทยนี้คงย่อยยับลงกับมือ สังคมไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตทางเศรษฐกิจ ที่เกิดจากความไม่พอ ก่อเกิดเป็นสงครามกิเลสตัณหา ที่กัดกินจิตวิญญาณของผู้คน ไม่พอใจในสิ่งที่ตนมี ไม่ยินดีในสิ่งที่ตนได้ ไม่รู้จักละกิเลสอันเป็นเหตุของความล่มจม มีพุทธภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า ทันโตเศธโถมนุสเสสุ ในหมู่มนุษย์ผู้ฝึกตนแล้วเป็นผู้ประเสริฐสุด รู้จักฝึกหัดปฏิบัติตนให้จิตหมดจากกิเลส แต่ที่ยังไม่ปฏิเสธ เพราะจิตอุดมด้วยอกุศลมูลคือ โลภะความโลภ โทสะความโกรธ โมหะความลุ่มหลงมัวเมา คนไทยต้องรู้จักใช้หลักธรรมนำชีวิต รู้จักพอ รู้จักละ เกิดธรรมาที่ใจ ด้วยกุศลมูล 3 ประการ ดังนี้ ประการที่ 1 อโลภะ รู้จักพอ ไม่โลภ ไม่หลงไหลในวัตถุนิยม สังคมบริโภค ความโลภเกิดจากการไม่รู้จักประมาณ ได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม จนเป็นปฐมบท เกิดการโกงกินบ้านเมือง สร้างความเดือดร้อนให้คนทั้งแผ่นดิน ความโลภทำให้คนแสวงหาในทางทุจริต ประพฤติผิดในทางที่มิชอบ ความมักมากในกามารมณ์ ยินดีในรูป เสียง กลิ่น รส และสัมผัส จริงอยู่ที่ความอยากได้นั้นเป็นส่วนหนึ่งในความต้องการของมนุษย์ แต่ต้องไม่ทุจริต ดังนั้นต้องปิดประตูโลภะ รู้จักละ รู้จักพอนะคะ ประการที่สอง อโทสะ รู้จักละสละความโกรธ ความโกรธก่อนจะฆ่าใคร มันได้ฆ่าตัวเจ้าของเองก่อนแล้ว มีอคติคิดแต่จะเอาชนะกัน ไม่รู้จักคิดผิดชอบชั่วดี ภัยที่เกิดขึ้นจากความโกรธ อันตรายยิ่งกว่าระเบิดปรมาณูหลายเท่านัก จิตที่รู้จักละสละความโกรธได้ ต้องอาศัยสันติอหิงสา เพราะการไม่รู้จักละสละความโกรธใช่ไหมคะ จึงทะเลาะวิวาทเข่นฆ่ากันทุกวัน น้อมนำเมตตาธรรมไว้ที่ดวงใจ มองกันในแง่ดีจะมีทางออก มองกันในแง่ลบจะพบแต่ทางตัน ความโกรธเบียดเบียนให้เปลี่ยนเป็นเมตตา ประการที่สาม อโมหะ ความไม่ลุ่มหลง รู้จักเพียงพอบริโภคอย่างมีสติ หลงลาภจึงคิดคด หลงยศจึงคิดชั่ว หลงสรรเสริญจึงเพลินตัว หลงเสพสุขจึงเมามัวสุดประมาณ ความหลงเป็นความมืดบอดทางดวงจิต เป็นความมืดมิดทางภูมิปัญญา ขนตาอยู่ใกล้ตากลับมองไม่เห็น เรามักมองข้ามด้วยอำนาจแห่งความหลง การระงับความหลงได้ดีที่สุดคือสติ สติคือวัคซีนที่ฉีดเข้าสู่จิตใจของมนุษย์แล้ว จะไม่เป็นบาดทะยักในหัวใจ ไม่เป็นมะเร็งร้ายในอารมณ์ สติคือดวงตานำพาแสงสว่าง นำทางชีวิตให้ร่มเย็น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ดวงธรรมจะเกิดขึ้นในใจ เพราะคนไทยรู้จักคำว่าพอ ที่แบกหนักคืออัตตา ที่ได้มาเพื่อสนองตัณหาตน ใช้จ่ายอย่างเหลือเฟือ อยู่เหลือกินเหลือ หน้าใหญ่ใจโต นี่คือปฐมบทแห่งความล่มจม เศรษฐกิจที่ย่ำแย่ คนแก้ก็คือคนไทย ที่มีภาระและหน้าที่ช่วยเหลือกัน คือต้องรู้จัก อดทน อดกลั้น อดออม ใช้ธรรมะชโลมใจ รู้จักวางก็จะว่าง ธรรมะก็จะเบ่งบานในหัวใจ สังคมประเทศไทยก็จะปลอดภัยแน่นอนค่ะ รู้จักพอ รู้จักละ ธรรมะเกิด แสนประเสริฐ หยุดกิเลส เหตุมัวหมอง โลภโกรธหลง ปิดบังจิต คิดไตร่ตรอง ไทยทั้งผองจะสุขสันต์กันทุกคน